พูดถึงการดูอนิเมะในยุคนี้แล้วเนี่ย การค้นหาแหล่งที่ดูเนี่ยก็ เป็นภาระของคนดูอยู่เหมือนกัน นะครับ ถ้าลองค้นหาดูมันก็จะ ลองค้นหาดู จะดีแค่ไหนถ้ามีเว็บที่รวบรวมข้อมูลอนิเมะไว้ได้ เป็นแนวอะไรนะ Animelist อะไรประมาณนั้น และนี่ก็คือ Hareshi เว็บ Animelist ของคนไทยแล้วนะครับ สวัสดีครับผมการจากช่อง KARN Ultra Anime ผู้ท่องไปในจักรวาลและโลกอนิเมะ และแน่นอนว่าการที่จะ ท่องจักรวาลอนิเมะได้เนี่ยก็ต้อง มีข้อมูลของอนิเมะแต่ละเรื่องซะก่อนละนะ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเว็บ Hareshi ก็เป็นเว็บที่ จะรวบรวมข้อมูลของอนิเมะเรื่องต่างๆเอาไว้แล้วนะครับ ก็จะมีทั้ง ซีซั่นปัจจุบัน ซีซั่นถัดไป กำลังเป็น กระแส ยอดนิยม แล้วก็มีตารางออกอากาศด้วยฮะ ใช่ มี ตารางออกอากาศด้วย ก็ประมาณนี้เนาะ หน้าแรกก็ จะเป็นประมาณนี้ มี Light Mode แล้วก็ Dark Mode เอาละงั้นเรามาดูซีซั่นปัจจุบันกันก่อนก็แล้วกัน ก็จะประมาณนี้เนาะ ข้อสังเกตตรงนี้ก็คือ ถ้าเราไม่เลือกรูปแบบเนี่ย การจัดเรียงก็ จะยังดูสเปะสปะไปนิดนึง เอาเป็นว่าเรื่องโหมดทีวี แล้วก็ เอาไงดีเนาะ ความนิยมโอเค ประมาณนี้ ก็จะเห็นได้ว่า มีชื่อเรื่องแล้วก็ แหล่งที่ดูมาให้เลยแหละนะครับ ลองดูสักเรื่องก็แล้วกันอย่างเช่นเรื่องนี้ มันก็ติดสิ ก็จะมีข้อมูลอย่างเรื่องย่อ แล้วก็นี่ก็เป็นข้อดีที่สุดของเว็บนี้เลยล่ะนะครับ ก็คือ มีลิงก์ สำหรับวาร์ปไปที่แหล่งที่จะดูได้เลย ไปเลย อย่างเงี้ย เห็นว่า ประมาณนี้แหละครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ นอกนั้นก็จะเป็นพวก ข้อมูลอื่นๆแล้วล่ะนะ ตัวอย่าง ตัวละคร ทีมงานอะไรประมาณนั้น ก็มาลองเล่นดูกันได้นะครับ จะมีข้อมูลลิงก์ไปที่ My Anime List แล้วก็ Anilist ด้วยเหรอ ประมาณนั้นแหละ ประมาณนี้เลยนะ ก็นอกจากจะค้นหาด้วย ปี ฤดูกาลหรือซีซั่นต่างๆแล้วก็ ยังพิมพ์ ยังสามารถพิมพ์ชื่อเป็น ภาษาไทยโรมันจิหรือไม่ก็หาภาษาญี่ปุ่นเลยก็ได้นะครับ <laughs> อย่างเช่น เอาไงดีเนาะ อย่างเช่นเอาไงดี อย่างเช่น Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ก็จะได้ ใช่ลืมไป ต้องปรับเป็นทั้งหมดก่อนเดี๋ยว ทั้งหมด มาดิโอเค ก็จะได้ประมาณนี้ละนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย นอกจากอนิเมะทีวีทั่วๆไปแล้ว ก็มีทั้งภาพยนตร์ อะไรนะ ทีวีแบบสั้น OVA ONA อะไรพวกนี้ และ ปุ่มนี้ก็คือ ลองกดดูดีไหมนะ มันก็จะแสดงอนิเมะ 18 บวกหรือไม่ก็ H อนิเมะด้วย ก็ถือว่า ข้อมูลกว้างดีนะครับเว็บนี้นะ <laughs> นอกจากนั้นก็มี ค้นหาภาพ ถ้าเรามีภาพอนิเมะอยู่แต่ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรเนี่ย ก็ สามารถที่จะ search ด้วยภาพได้ด้วยล่ะนะ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มีส่วนของฟอรัมด้วย ก็เป็นแหล่งที่จะมา คุยกันเรื่องในเรื่องต่างๆแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั่วไปเรื่องอนิเมะเรื่อง มังงะและโนเวลอะไรพวกนี้ ก็ลองมาเล่นดูกันได้เนาะ ก็ทำออกมาได้ดีเลยล่ะนะมีแหล่งที่เอาไว้คุยกันด้วยเนาะ เอาละ ก็ถือว่าเป็นเว็บที่ดีมากเลยล่ะครับสำหรับการใช้ค้นหาอนิเมะหรือว่าแหล่งในการดูอนิเมะเรื่องต่างๆ แบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยล่ะนะ แล้วก็ถ้ามีบริการอย่าง แต่ว่าสามารถให้ผู้ชมเนี่ยจัด list อนิเมะได้เหมือนเว็บ My Animelist เนี่ยก็ จะถือว่าดีมากเลยล่ะครับ สามารถให้คนจัดคิวในการดูได้ล่ะเนาะ แต่ว่าถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ ผมเองก็ คงไม่จัดหรอกครับ เพราะว่า อย่างที่เห็นว่า ผมตัดไว้แล้วเป็นพันเรื่องก็ยังไม่ได้ดูเลย ไม่รู้ว่าชาตินี้เนี่ยจะดูหมดหรือเปล่านะ <laughs> ให้ตายเลย ส่วนข้อสังเกตก็อย่างที่บอกไปว่า บางทีต้องเลือกรูปแบบ หรือไม่ก็ จะดูซีซั่น ถัดไปหรือปีถัดไปก็ต้องคลิกอย่างน้อยมากกว่า อย่างน้อย 2คลิกอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็เรื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่รู้ว่ามีพอหรือเปล่า ถ้าหากว่า มีคนเข้าเยอะกว่านี้ล่ะนะครับ สุดท้ายแล้วผมก็ขอเป็นกำลังใจให้เว็บนี้พัฒนาต่อไปล่ะนะครับ จะอุดหนุนต่อไปเนาะ เพื่อที่จะเปิดวาร์ปด้วยแหละ เอาละ ถ้าใครสนใจจะเปิดวาร์ปอนิเมะก็เปิดวาร์ปได้ที่ Hareshi แหละนะครับ ประมาณนั้นนะ สำหรับการรีวิวเว็บ Animelist ของคนไทยอย่าง Hareshi ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ ชูวัส